มีนิทานเรื่องนี้จะเล่าให้ฟังผัวเมียคู่หนึ่งเดินจูงม้ามาตวงชาวบ้านบอกโง่จังเลยอ่ะอุตส่าห์มีม้าแม่งจูงมานะมึงไม่ขี่ม้ามึงเดินมาทำไมวะผัวเมียคู่นั้นได้ยินทำไงผัวก็เลยให้เมียขี่ม้าแล้วตัวเองก็เดินจูงม้าไปเดินไปเจอคนอีกกลุ่มหนึ่งโหยเฮียนี่แม่งกลัวเมียแน่ๆไอ้สัตว์มึงแม่งไม่มีศักดิ์ศรีความเป็นผู้ชายเลยอ่าเฮีย ผัวก็เลยให้เมียลงขึ้นไปขี่ม้าให้เมียเดินเจอผู้คนไอ้เชี่ยนี่แม่งหน้าตัวเมียเป็นผู้ชายแท้ๆไอ้สัตว์โอ้ยดูนะลูกโตไปอย่ามีผัวแบบนี้นะเห็นแก่ตัวผัวก็เลยตัดสินใจอะทั้งผัวทั้งเมียขึ้นไปนั่งบนหลังม้าเลยเดินไปเจอชาวบ้านในกลุ่มหนึ่งไอ้เชี่ยนี่แม่งทรมานสัตว์ชิบหายเลยม้าแม่งต้องมานั่งแบกน้ำหนักสองคนไอ้เหี้ยมึงไม่คิดว่ามันจะหนักหรือไงม้าแม่งไม่หลังหักก็บุญละคนเหี้ยอะไรใจดำชิบหายทำไงทีนี้ก็ลงจากหลังม้ามาเดินอีกเหตุการณ์ก็วนลูปไปอย่างนี้ตลอดอะไรถูกอะไรผิดนะสุดท้ายคุณเป็นเจ้าของม้าตัวนั้นคุณจะขี่ให้ผัวคุณขี่หรือขี่ทั้งคู่หรือจะไม่ขี่เลยขอให้คุณตัดสินใจไม่ใช่ฟังจากโอปิเนียนคนที่เราเชื่อไม่ได้เราจะใช้ชีวิตที่ยึดอยู่บนพื้นฐานของความคิดเห็นของคนอื่นไม่ได้ครับเพราะเราจะไม่มีหลักของเราเลยอ่ะ
จะรักเธอคนเดียวได้ยินไหม